สวัสดีครับผมสมศักดิ์นะครับจากนายหน้าอสังหา ฐิติ วันนี้นะครับผมสมศักดิ์นะครับจะนำคำถามจากทางบ้านนะครับที่สนใจถามกันมานะครับ2คำถามนะครับ ก็คือคำถามแรกนะครับพิมพ์ศักดิ์คะ หนูนะครับจะเอาบ้านนะครับประกาศบ้านนะครับในเว็บไซต์เนี่ยนะครับในเว็บไซต์ขายบ้านเนี่ย ลงประกาศกี่ Website ดี นะครับคำถามที่2ก็คือพิมพ์ศักดิ์ครับ ผมเนี่ยไม่เคยเขียนนะครับบรรยายการขายบ้านนะครับไม่รู้ว่าเขาจะต้องเขียนหัวข้อขายบ้านยังไงเขียนรายละเอียดขายบ้านยังไงเขียนไม่ถูกพิมพ์ศักดิ์แนะนำหน่อยนะครับ อ่ะ โอเคครับผมสมศักดิ์วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับมาตอบคำถามมาแนะนำให้2คำถามนี้นะครับ เริ่มแรกนะครับคำถามแรกก็คือว่าเฮ้ยจะลงโฆษณาขายบ้านในเว็บไซต์เนี่ย ลงกี่ Website ดีนะครับ อ่ะผมตอบอย่างนี้นะครับเอาตัวผมเป็นหลักแล้วครับว่าผมเคยใช้ยังไงนะครับก็คือว่า ต้องเข้าใจก่อนนะครับการที่ไปลงโฆษณาตามเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยนะครับ มันเป็นการประชาสัมพันธ์นะครับให้นะครับข้อมูลในการขายบ้านของเราเนี่ยนะครับ ไปถึงลูกค้าเป้าหมายเนี่ยให้ได้มากที่สุด ดังนั้นนะครับยิ่งลงมากเว็บไซต์เท่าไหร่เนี่ยนะครับโอกาสที่จะมีคนเห็นโฆษณาเรานะครับโพสต์ของเราโอกาสที่เขาจะติดต่อกลับมานะครับโอกาสที่เขาจะมาดูบ้านแล้วโอกาสที่เขาจะ ซื้อบ้านของเราเนี่ยครับก็เป็นไปได้สูงนะครับถ้าเราโพสต์เนี่ยเยอะๆเนี่ยนะครับ แล้วผมทำยังไงนะครับอันนี้โพยของผมนะครับอันนี้เป็น list นะครับที่ผมมีนะครับเว็บไซต์ทั้งหมดเนี่ย100เว็บไซต์นะครับ ผมใช้โพสต์นี้นะครับเวลาผมได้ทรัพย์มาใหม่ๆเนี่ยนะครับผมก็จะมาไล่ตามเว็บไซต์ที่อยู่ใน list เนี้ยนะครับทั้ง100เนี่ยนะครับไล่ทีละ1 2 3 4 5เนี่ยครับไล่ไปเรื่อยๆนะครับลงไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับแต่ถามว่ามีทั้งหมด100เว็บไซต์เนี่ยผมลงทั้ง100เว็บไซต์หรือเปล่านะครับ แค่50กว่า60กว่าเว็บไซต์เนี่ยนะครับผมก็เหนื่อยแล้วนะครับงั้นเฉลี่ยผมเนี่ยนะครับแต่ละทรัพย์ที่ได้มาเนี่ยครับก็อยู่ที่ 50-60 เว็บไซต์เท่านั้นนะครับ นอกจากนั้นนะครับผมก็จะไปลงตาม Facebook ส่วนตัว Facebook Group นะครับ Instagram แล้วก็ใน YouTube เนี่ยครับ อ่ะ Facebook เนี่ยนะครับผมแนะนำนะครับถ้าท่านจะไปลงใน Facebook ส่วนตัวนะครับก็รับเพื่อนให้ได้มากที่สุดนะครับอย่างผมเนี่ยรับเต็มโควต้าเลยนะครับ 5,000 คนนะครับตามกฎที่ Facebook เขาอนุญาตเนี่ยผมก็รับมาเต็มโควต้าเลยนะครับผมก็มาลงใน Facebook ส่วนตัวผมนะครับเอาทรัพย์ที่ผมจะขายเนี่ยนะครับบ้านผมก็ขายเนี่ยก็ลงใน Facebook นะครับและใน Facebook Group นะครับผมเน้นอยู่หลายๆตอนเลยผมพูดถึง Facebook Group เนี่ยนะครับว่า บางกลุ่มใน Facebook เนี่ยนะครับโดยเฉพาะนะไอ้พวกขายของออนไลน์เนี่ยนะครับ มีสมาชิกในแต่ละกลุ่มเนี่ยเยอะมากนะครับ 4-5 แสนเนี่ยนะครับผมเจออยู่หลายกลุ่มเลยนะครับแล้วก็ผมก็เป็นสมาชิกเขาเนี่ยในหลายๆกลุ่มเนี่ยนะครับ แล้วผมก็เอาทรัพย์ผมไปลงเนี่ยนะครับ เพราะมันอย่างนี้นะครับคือเราไม่ได้เสียตังค์เนี่ยนะครับแล้วเราไปลงตามกลุ่มพวกนี้เนี่ยนะครับ กลุ่มที่มีสัก 4-5 แสนคนเนี่ยนะครับโอกาสที่เรา ไอ้โพสต์ที่เราไปลงไอ้โพสต์แล้วจะมีคนเห็นเนี่ย ก็เยอะนะครับไม่การันตีว่าจะมีเห็นกี่คนนะครับแต่ว่าโอกาสใช้คำว่าโอกาสเนี่ยมันจะมีคนเห็นเยอะนะครับงั้นก็ไปลงเนี่ยครับไม่ต้องเสียตังค์นะครับ ต่อไปก็ Instagram นี่ผมเล่นได้น้อยมากน้อยมากใช้คำว่าน้อยมากเพราะเล่นไม่ค่อยเป็นนะครับต้องใช้คำนี้แล้วก็มาลงโฆษณาอีกทีก็ใน YouTube เนี่ยนะครับ YouTube นี่ก็ไม่ต้องอะไร มากมายนะครับก็แค่นี้เลยนะครับเราไปถ่ายรูปบ้านมาอยู่แล้วเนี่ยนะครับเราถ่ายรูปบ้านมาแล้วเนี่ยครับเราก็มาอัดคลิปอย่างนี้นะครับบรรยายสรรพคุณของบ้านเราว่าบ้านไอ้ทรัพย์ที่เราจะมาขายเนี่ยเป็นยังไงเสร็จแล้วเราก็เอา insert เอาภาพมาประกอบแล้วก็ประกอบการพูดของเราไปเรื่อยๆครับถ่ายแบบง่ายๆนะครับผมก็ถ่ายแบบง่ายๆนะครับที่คุยกับท่านอยู่ตอนนี้นะครับผมก็ถ่ายจากiPhone 6s นะครับมีไมโครโฟน1ตัวนะครับเมื่อก่อนมีแค่2อย่างเท่านั้นนะครับมีแค่ กล้องไม่ใช่ โทรศัพท์ 6s เนี่ย iPhone 6s แล้วก็ไมโครโฟนนะครับเดี๋ยวนี้ก็เพิ่มมาหน่อยนะมีขาตั้งมีไฟสองหน้านะครับให้มันแสบตาเล่นๆเท่านั้นเองนะครับแค่นี้นะครับง่ายๆนะครับ แล้วตอบคำถามต่อไปนะครับในรายละเอียดในคำถามข้อนี้คำถามใหญ่ข้อนี้ก็คือว่าพิมพ์ศักดิ์ต้องไปลงเฟซไอเว็บไซต์ที่เสียตังค์ไหม ถ้าคุณมีสตางค์ผมตอบอย่างนี้นะครับถ้าคุณมีสตางค์แล้วคุณสบายใจในการไปลงโฆษณาพวกนี้คุณก็ทำไปนะครับแต่ถ้าถามผมนะครับผมไม่ได้ลงโฆษณาเสียตังค์พวกนี้มานานแล้วนะครับเพราะผมก็ทำแบบนี้ครับไปลง 60-70 เว็บไซต์ที่ฟรีเนาะแล้วก็มาลง Facebook ลง Facebook กลุ่มลง YouTube อย่างเงี้ยแค่นี้ก็พอแล้วครับช่วงนี้ประหยัดอะไรได้เราก็อยากประหยัดนะครับ คำถามที่2นะครับเขียนไอ้พวกไอ้เขียนรายละเอียดในการไปลงโฆษณาขายบ้านไม่เป็นไม่รู้ว่าเฮ้ยไอ้ตรงหัวโฆษณาเนี่ยต้องเขียนยังไงรายละเอียดเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะครับ ไม่ยากนะครับไม่ยากเอาสูตรผมนะครับ ง่ายๆไม่คิดอะไรมากนะครับอย่าไปคิดอะไรมากไม่ต้องคิดอะไรที่ลึกซึ้งเอากันง่ายๆนะครับก็คือว่า สมมุตินะครับคุณอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยนะครับสักหมู่บ้านหนึ่งเนี่ยนะครับแล้วคุณจะขายบ้านเนี่ยนะครับคุณเชื่อไหมครับว่า ไม่ใช่บ้านคุณนะครับไม่ใช่คุณคนเดียวที่ขายบ้านในหมู่บ้านเนี่ยนะครับผมเชื่อนะครับตอนนี้นะครับในหมู่บ้านต่างๆเนี่ยนะครับมีคนมาขายบ้านเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยสมมุติว่าคุณอยู่ในหมู่บ้าน A นะ คุณก็เข้าไปในอินเทอร์เน็ตนะครับไป search คำว่าหมู่บ้าน A ขายบ้านหมู่บ้าน A ตามที่คุณบอกนะครับมันก็จะขึ้นมานะครับโฆษณาบ้านคนอื่นที่เขาขายเนี่ยนะครับเอาง่ายๆนะครับคุณไปเลือกโฆษณาบ้านคนอื่นมาสัก5โฆษณานะครับเสร็จแล้วเนี่ยนะครับคุณไปดูหัวข้อเรื่องก่อนนะครับหัวข้อเรื่องแรกนะครับบ้านแรกเขาลงหัวข้อเรื่องแบบนี้นะครับหัวข้อโฆษณาแบบนี้บ้านที่2โฆษณาแบบนี้บ้านที่3แบบนี้บ้าน4แบบนี้บ้านที่5แบบนี้นะครับ อ่ะคุณก็ไปเลือกเลยว่าคุณชอบหัวโฆษณาแบบไหน นะครับ อ่ะผมบอกว่าไปชอบหัวโฆษณาแบบบ้านที่3คุณก็ก๊อปเลยนะครับผมใช้คำนี้เลยนะไม่อายเลยก๊อปเลยนะครับเสร็จแล้วคุณก็เปลี่ยนรายละเอียดนะครับจากของเขาเนี่ยนะครับ มาเป็นรายละเอียดคุณ สมมุติว่าของเขาเนี่ยเป็นบ้านเดี่ยว20 ตารางวา แต่ของคุณเนี่ย24 ตารางวา คุณก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ไม่ใช่ไปเอาของเขามา คุณก็ต้องเขียนว่าบ้านเดี่ยว ขายบ้านเดี่ยว 24 ตารางวา นะครับ อย่างเงี้ย แล้วรายละเอียดตรงอื่น ถ้าคุณอยากเปลี่ยนนิดๆหน่อยๆ หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย คุณก็เปลี่ยนไปเลย ให้เป็นของคุณนะครับ อ่ะ นี่คือหัวโฆษณาเนาะ หัวข้อเรื่องแล้ว รายละเอียดก็เหมือนกันนะครับ คุณก็ไปดูนะครับ 1 2 3 4 5 นะครับ โฆษณาที่ 1 บ้านแรกเนี่ยนะครับ คุณอ่านรายละเอียด คุณชอบตรงไหนของรายละเอียดเขาอะคุณก็ดึงมานะครับ ดึงมาเก็บไว้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนรายละเอียดจากบ้านเขาอย่างที่บอกนะครับ อย่างบ้านเขา 24 ตารางวาเนี่ยบ้านเขา 20 ตารางวาของคุณ 24 ตารางวา คุณก็มาเปลี่ยนเป็น 24 ตารางวาอ่ะแล้วคุณก็ดูไปเรื่อยนะครับ บ้านที่ 1 บ้านที่ 2 บ้านที่ 3 บ้านที่ 4 บ้านที่ 5 นะครับ ชอบตรงไหนคุณก็ดึงออกมา แล้วก็เปลี่ยนไอ้รายละเอียดโฆษณารายละเอียดบ้านของคุณนะครับ หลังจากนั้นนะครับคุณก็จับไอ้ที่คุณเอาดึงออกมานะครับ เอามาจับมาจัดเรียงลำดับใหม่ เอามาทำไงให้มันสวยงาม ให้เป็นรูปแบบของคุณนะครับ เท่านั้นนะครับ คุณก็เอาที่คุณแก้ไขเสร็จแล้วนี่ครับ ไปโพสต์ลงในเว็บไซต์ขายบ้านได้เลยนะครับ ทำง่ายๆแบบนี้นะครับ อย่าไปคิดอะไรมากเลยนะครับ เพราะว่าคุณเป็นมือใหม่นะครับถ้าเขียนไม่เป็นเนี่ย คุณไปทำอะไรแบบยากๆลึกซึ้งเนี่ย โอ้โห กว่าจะได้ขายบ้านแต่ละหลังนะครับลำบากเลยนะครับ งั้นเอาง่ายๆแบบนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับเนื้อหาในวันนี้นะครับ ก็ต่อไปนี้นะครับ ผมเจอคำถามดีๆนะครับ จากทางบ้านที่สนใจถามคำถามมาเนี่ยนะครับ ผมก็นอกจากผมตอบเป็นส่วนตัวแล้วนะครับ ผมก็จะนำมาตอบในรายการอย่างนี้เหมือนกันนะครับ เผื่อว่าท่านหลาย ๆ ท่านนะครับ มีคำถามเดียวกันนะครับ อยู่ในใจเลยนะครับ แล้วไม่รู้ว่าจะติดต่อผมยังไง ก็ดูได้ทางช่อง YouTube ผมได้เลยนะครับ แล้วถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ขอความกรุณานะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆ มานำเสนอต่อไปนะครับ วันนี้กราบขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะครับ สวัสดีครับ